ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายปีกันแล้ว แต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวงการ Esports ก็ไม่เคยจะ drop ลงเลยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้าม มันกลับจะยิ่งร้อนแรงขึ้นกว่าเดิมเสียอีก เพราะแต่ละเรื่องของช่วงปลายสัปดาห์นี้บอกเลยว่าเข้มข้นดุเดือดแบบสุดๆ ที่ทาง Bangkok Esports เราคัดมาแบบเน้นๆ เพื่อทุกคนให้ได้รับชมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ Pro Player PUBG ที่ประท้วงทีมตัวเอง โดยการโยนเกมในการแข่งขัน จนทีมของพวกเขาต้องถูกตัดสิทธิ์ไป แม้ว่าจะผ่านเข้ารอบ หรือเรื่องราวของโปรหญิงจากแดนบราซิล ที่โดนทาง Twitch แบนแบบอีหยังวะ เนื่องจากลูกวัย3ขวบของเธอโผล่เข้ามาใน stream และยังมีเรื่องราวของ Pokimane อีกด้วย ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันได้ใน @worlds ตัวนี้กันเลยครับ ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมอยู่ ตอนนี้พวกเราก็ได้นำแบรนด์ชั้นนำอย่าง G Fuel ทั้งแบบซองและแบบ Energy Crystal รวมถึงหมากฝรั่งจากแบรนด์ Razer อย่าง Respawn by 5 มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกัน ซึ่งมันไม่ได้มีแค่รสชาติที่ดีเท่านั้น แต่มันยังมีการช่วยเพิ่มโฟกัส สมาธิ และประสิทธิภาพในการประมวลข้อมูลต่างๆ ได้ด้วย และนอกจากจะสามารถใช้ในการเล่นเกมได้แล้ว ยังสามารถใช้ในการทำงาน หรือว่าการเรียนได้อีกด้วย ถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าของ G Fuel แบบกระปุก หรือ Respawn แบบเป็นแพ็คก็สามารถสั่งแบบ Pre-order กับทางเราได้เช่นกัน ซึ่งมันจะมีราคาที่คุ้มค่ากว่าการซื้อแยกมากๆครับ แน่นอนทั้งหมดนี้เป็นของแท้นำเข้าจากอเมริกา การันตีได้โดยทาง Bangkok Esports ใครสายเกมเมอร์ Esports ต้องลอง ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากจริง ๆ นะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของ Pro Player Esports ในเกม PUBG Mobile หรือก็คือการแข่งขัน PUBG ในเกมมือถือที่ประท้วงทีมสังกัดของตัวเอง นั่นก็คือทีม Loop Esports ทีมสัญชาติบราซิล อีกหนึ่งในชาติที่ได้รับการยอมรับเลยว่าเก่งในด้านเกม FPS เป็นเบอร์ต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามครับ โดยทีม Loop Esports เนี่ย ก็ได้ติดเป็นหนึ่งในตัวแทนของชาติบราซิล มาเข้าแข่งขันในรายการที่จะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดของ Esports ในเกม PUBG Mobile เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือทัวร์นาเมนต์ PUBG Mobile Global Championship Season 0 ซึ่งการแข่งขันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันแบบระดับนานาชาติเลยล่ะครับ ที่คัดแต่ละตัวแทนในแต่ละภูมิภาคมาแล้วด้วย และมีตัวแทนจากไทยเราเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น RRQ Athena Secret Jin หรือ Power 888 KPS ทว่าทุกอย่างมันก็ปกติมากๆ ทีม Loop Esports เนี่ยก็แข่งขันตามปกติมาเรื่อยๆ ในรายการนี้ ซึ่งจะคัดเอาแค่ 16 ทีมเท่านั้น และไปแข่งขันต่อที่ประเทศดูไบ ซึ่งเรื่องราวดราม่ามันได้มาเริ่มต้นขึ้น เพราะผู้เล่นหรือ pro player ในทีม Loop Esports ถึง 3 คนด้วยกัน อันได้แก่ Federal โกเดนและคาวอสกี้ซึ่งนับว่าเป็น3ใน 4 ของผู้เล่นที่มีปัญหาในทีม และโยนเกมเกิดขึ้นในการแข่งขันอันยิ่งใหญ่นี้ แล้วทำไมพวกเขาถึงได้ทำแบบนั้นลงไป ในการแข่งขันที่เป็นเหมือนกับหน้าตาของภูมิภาค แบบไม่สนใจใยดีใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจากที่เราไปสืบมานั้น ก็เป็นเพราะว่าทางด้านของต้นสังกัดอย่าง Loop Esports ดันเกิดปัญหาภายในขึ้น ระหว่างผู้บริหารกับโค้ชของทีม นั่นก็คือดาดิน ผู้ที่เป็นโค้ชให้กับทีมมาอย่างยาวนาน และปั้นเหล่า pro player พวกนี้ขึ้นมากับมือ แต่จนแล้วจนรอดเมื่อเกิดปัญหากับทางทีมขึ้นมา Loop Esports จึงได้มีการไล่ดาดินออกจากทีม ซึ่งจุดนี้แหละครับที่สร้างความไม่พอใจให้กับทางด้าน3 pro player ของทีม Loop Esports ที่เราได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นการไล่ออกกลางการแข่งขันอีกด้วยนั่นทำให้ในแมตช์ต่อมาหลังจากที่ดาดินถูกไล่ออกไป pro player ทั้ง 3 คนในรอบถัดไปจึงรวมตัวกันประท้วง โดยการแคมป์อยู่นิ่งๆ และรอให้ทีมไหนสักทีมมาเก็บพวกเขาไปได้ จะมีก็แต่ผู้เล่นในทีมอีกคน อย่างคารินโฮที่ยังคงแข่งขันแบบเงาๆคนเดียว จะเป็นอย่างไรเราไปดูช็อตโยนเกมนี้กันเลยครับ
Oh, ini dia. Kayaknya dari Loops mereka <laughs> lagi pengen bikin konten. Tidak ada yang melakukan <laughs> looting di arah sini. Ini mereka ada di sekitar Castle. Ini gerejanya Castle kan ya?
Iya.
Gerejanya Ruins, gerejanya Ruins. Mereka gak ada yang looting, mereka hanya duduk. Mereka lagi main apa, men?
Gue nggak ngerti.
Dan mereka hanya diem di gereja ini.
<laughs> Mereka hanya diem di tempat. Tidak ada pergerakan yang mereka lakukan di dalam gereja ini. Bahkan senjatanya dijejer masuk.
Masih. <laughs>
<laughs> Ini free kill, man. Ini G9 free kill. Ini G9 free kill. Mereka melayang, mereka melihat, hanya duduk diam.
Melayang.
<laughs> Free point. Gua yakin. Ayo dong G9 ketawa please. Muka lo ketawa please. Ayo dong ketawa dong. Gak mau ketawa G9 nya, cok.
Woi, ketawa woi.
Ayo dong ketawa dong. G9. Mukanya datar banget, ya ampun.
Ya.
อย่างที่เราเห็นกันว่าทั้ง 3 คนอยู่เฉยๆ ในโบสถ์แห่งหนึ่ง และก็ไม่ใช่ทีมไหนที่ได้ kill จากทั้ง 3 คนนี้ไป นั่นก็คือ G9 จากทีม RRQ Athena จากประเทศไทยเรานั่นเองครับ ที่ไปจ้าเอเจอเข้าให้ และยิงไม่เลี้ยงใส่ทั้ง 3 คนตายเรียบ และได้แต้ม kill ไปแบบฟรีๆ โดยผลสุดท้ายทีม Loop Esports อันที่จริงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตลอดการแข่งขันก่อนที่จะโยนเกม และหากพวกเขาไม่โยนเกม ก็จะจบที่อันดับ 6 ของการแข่งขันดังกล่าว ผ่านเข้ารอบแบบชิวๆไปแข่งขันที่ดูไบทว่าเหตุการณ์โยนเกมครั้งนั้น ได้ทำให้ทางผู้จัดการแข่งขันอย่าง PUBG Esports Team กับทาง ESL มองว่ามันเป็นการกระทำที่ผิดกฎที่ได้ตั้งเอาไว้ในมาตรา 6.1.2 ที่ได้เขียนเอาไว้ว่า ผู้เล่นทุกคนที่เข้าแข่งขัน จะต้องเล่นอย่างสุดความสามารถที่ตัวเองมี แน่นอนว่าหากเราได้ดูคลิปก็จะเห็นเลยว่าทั้ง 3 คนมีฝีมือ แต่กลับปล่อยให้ถูกฆ่าไปได้ จึงถือว่าทำผิดกฎข้อนี้อย่างแรง และนั่นทำให้การโยนเกมของพวกเขาทำให้ทีม Loop Esports ถูกเตะออกจากการแข่งขัน PGMC อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ เรื่องราวนี้นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆ เพราะพวกเขาก็เป็นทีมที่น่าจับตามอง หากไม่เกิดปัญหาภายในขึ้นมา จนต้องประท้วงและโยนเกมกันแบบนี้ อย่างไรก็ตามทาง Bangkok Esports ก็อยากให้ผู้ชมทั้งหลาย ติดตามการแข่งขัน PGMC ต่อไปนะครับ เพราะทีมจากไทยเราที่เข้าแข่งขัน ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศกันหมด ไปช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาล่ะ เราจบประเด็นร้อนแรงจากการโยนเกมไปแล้ว ทีนี้เรามาถึงเรื่องราวดุเดือดอีกอัน ที่ทาง Twitch รอบนี้ก็ดูจะทำไม่ค่อยจะถูกต้อง จนต้องกลับลำแทบไม่ทัน หลังจากตกเป็นประเด็นอีกครั้ง โดยเรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นกับ pro player และสตรีมเมอร์หญิงในประเทศบราซิล นาม Tayhuhu หนึ่งใน pro player ของทีม intz ที่ลงแข่งขันเกม Valorant ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์โควิดทำให้การแข่งขันไม่ได้มีมากมายนัก และทำให้สถานการณ์ทางการเงินของเธอค่อนข้างลำบากนิดหน่อย และหันมาเอาดีทางด้านการสตรีมแทน เพื่อหาเงินมาจุนเจือเลี้ยงดูตัวเอง และลูกของเธอในวัย 3 ขวบ ที่กำลังน่ารักแบบสุดๆ โดยชื่อชั้นในการเล่นเกม FPS ของเธอก็ไม่เป็นสองรองใครเลยล่ะครับ เพราะเคยชนะมาหลายรายการเหมือนกัน ในทัวร์จัดแข่งขันของสำหรับผู้หญิงทำให้แฟนคลับติดตามเธออยู่พอสมควรเลย และทั้งหมดนั่นเองก็ส่งผลทำให้การสตรีมของเธอแต่ละครั้งก็มีผู้ชมที่มากขึ้นเรื่อยๆ และกำลังเติบโตอย่างสม่ำเสมอทว่าเรื่องราวดราม่าและความผิดพลาดครั้งใหญ่ของ Twitch ได้กลับมาอีกครั้ง เพราะในวันที่ 21 ธันวาคม 2020 ในขณะที่เธอกำลังสตรีมตามปกตินั้น จากคำให้การของ Tayhuhu ได้บอกเอาไว้ว่า มีจังหวะหนึ่งที่เธอออกไปรับอาหารที่หน้าประตูตามที่ได้สั่งไว้ และไม่ได้อยู่หน้ากล้อง ลูกวัย 3 ขวบของเธอก็โผล่เข้ามาในกล้อง และทักทายผู้ชมของเธอ ซึ่งมันควรเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเฉยๆทว่าทางด้านของ Twitch ที่ตรวจจับเจอนั้น กลับไม่ได้มองว่ามันน่ารัก เพราะตามกฎของ Twitch นั้นห้ามไม่ให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี สตรีมคนเดียวเด็ดขาด และจังหวะนั้นคุณแม่ของเด็กน้อยคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่หน้ากล้องด้วยทำให้ทางแพลตฟอร์มสตรีมยักษ์ใหญ่ มองว่าผิดกฎและไม่รีรอที่จะแบนช่องของเธอในทันที ในไม่กี่นาทีต่อมา เธอก็ได้มีการโพสต์ชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับแฟนคลับที่กำลังงงๆอยู่ว่าทำไมจู่ๆช่องของเธอก็ได้บินหายไปซะอย่างนั้น แถมยังบอกด้วยว่ามันเป็นเหมือนกับช่องทางในการทำเงิน ที่เธอใช้ในการเลี้ยงดูลูก และครอบครัวด้วยเช่นกัน นอกจากนี้แล้ว เธอยังได้ทวิตไปพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย จากการที่เธอถูกแบนจากทาง Twitch เพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นเหมือนช่องทางในการทำเงินของเธอ ในขณะที่การแข่งขัน Valorant ยังไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นัก เราลองไปฟังกันแบบสั้นๆดีกว่าครับ
Tava conseguindo conquistar esse sonho que eu sempre sonhei na vida. Pra essa porra acontecer, mano. Mano, é tudo muito injusto, velho. Eu não aguento mais, velho.
โดยหลังจากนั้นเรื่องราวของ Tayhuhu ก็เป็นที่พูดถึงขึ้นมาในทันที ซึ่งทุกคนต่างก็เข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก และก่นด่าสาปแช่ง Twitch ที่แบนได้อีหยังวะมากๆ เพราะเอาเข้าจริง เธอก็ไม่ทำผิดอะไรแม้แต่น้อย การแบนตัดช่องทางทำเงินแบบนี้ มันเป็นอะไรที่รุนแรงเกินไป อีกทั้งการแบนครั้งนี้ยังไม่มีกำหนดปลดแบนอีกด้วย เรื่องนี้เองได้ทำให้สตรีมเมอร์หลายคนออกมาช่วยกัน call out และขอให้ทาง Twitch ปลดแบน Tayhuhu เถอะ จนเกิดเป็นกระแส #FreeTayhuhu กันเลยทีเดียว รวมถึงยังได้มีคนเปรียบเทียบว่า Twitch แม่งโคตร2มาตรฐาน เพราะมันเคยมีกรณีที่สตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง Alinity เคยตกเป็นข่าวว่าขณะที่เธอสตรีมอยู่ ได้มีเหตุการณ์โยนแมวเกิดขึ้น ซึ่งหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นการกระทำที่รุนแรงต่อสัตว์เกินไป และควรจะมีบทลงโทษบางอย่างกับ Alinity บ้าง แต่ทาง Twitch กลับไม่ได้จัดการอะไรเธอเลยแม้แต่น้อย เป็นอย่างไรเราลองไปดูกันเลยครับ
Guy. Milo!
Guy.
Let's reel this big ass fish in.
Holy shit!
เรื่องราวนี้ล่ะครับที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับกรณีของ Tayhuhu ที่ไม่ได้ทำผิดร้ายแรงอะไร แต่โดนแบนแบบไม่มีกำหนดซะอย่างนั้นทว่าหลังจากที่ Twitch โดนด่าและต่อว่าจนหูชาไปนั้น ในวันที่ 11 ธันวาคม 2020 ณ เวลา 1 ทุ่ม 20 ของวันดังกล่าวด้วยพลังของโลกโซเชียลทำให้ Twitch ออกมามีการปลดแบนโดยไม่ได้มีการประกาศหรือแถลงการแต่อย่างใด แม้จะแอบขัดใจเล็กๆ แต่ทางด้านของ Tayhuhu ขอแค่เธอได้ช่องทางทำมาหากินกลับมาก็เป็นที่พอใจแล้ว รวมถึงในรอบนี้ที่เธอกลับมา stream นั้น ก็ได้อุ้มลูกวัย 3 ขวบขึ้นมาออก stream ด้วย ซึ่งมันเป็นภาพที่น่ารักมากๆ และมีผู้คนที่ได้ติดตามข่าวของเธอเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม จนเธอถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยล่ะครับ
<laughs> Obrigada por todo mundo que tá se inscrevendo e por todo o carinho, por todas essas palavras que vocês estão falando pra mim, tá?
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่า พลังของโลกโซเชียลนั้นมี Impact จริงๆ จนแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ก็ไม่อาจต้านทานกระแสได้เลย และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเด็กเลี้ยงแกะที่แต่งขึ้นด้วยครับ มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้ว เราก็ขอปิดท้ายที่เรื่องราวของ Pokimane สตรีมเมอร์หญิงชื่อดังของเรากันบ้าง โดยเธอเพิ่งถูกทำให้ของขึ้นไปเมื่อเร็วๆนี้ จนต้องออกมาระบายกันยกใหญ่ เรื่องราวของ Pokimane ได้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2020 ที่ผ่านมา ในขณะที่เธอกำลัง stream เล่นเกม Among Us กับก๊วนของเธอตามปกติ มันก็ได้มีคนที่ donate เงินเข้ามาให้เธอ และมีข้อความเสียงที่เข้ามาด้วย โดยผู้แซะเธอว่า ผู้คนที่มาชอบเธอนั้น ก็เป็นเพราะว่ารูปร่างและหน้าตาเพียงอย่างเดียวเฉยๆ เท่านั้นแหละครับ เจ้าแม่ Pokimane ถึงกับองค์ลง และตอบอย่างดุเดือดไปเลยละครับ เป็นอย่างไรเราลองไปดูกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าคุณแม่โปกิใส่เต็มมาก
You know, it's quite odd the amount of people that will go to the extent of sending me money just to summarize any success I've ever had in your looks. Of course, looking in a way that is attractive to some, sure, that can be of benefit to anyone, as can a variety of other things. Being funny, being hardworking,
I didn't brush my teeth this morning.
you know, everybody has positive traits or negative traits or whatever. But I think objectively, logically, have you not seen a billion girls, especially on Twitch, that look far better than me? How can my success be only due to the way that I look when there are many that look far <laughs> better than me? Why are you wasting your damn money trying to tell me this? Take your money, spend it on yourself.
White Hardo.
Take your money, go buy yourself some makeup, do this, and have a career or something.
เรียกได้ว่างานนี้คนที่แซะหรือดูถูกเธอนั้น น่าจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เลยนะครับ เพราะอันที่จริงก็ถูกอย่างที่โปกีได้บอกว่ามันมีคนที่สวยกว่าเธออีกหลายคนมากๆ และมันไม่ใช่ว่าเธอเอาคนดูอยู่หมาดจากการ entertain ของเธอหรอ ถึงมาอยู่ในจุดนี้ได้กัน เพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างครับ จริงอย่างที่ Pokimane บอกหรือไม่ และทั้งหมดนี้ก็คือ @world ของเรา หากเพื่อนๆชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วย จะได้เห็นคอนเทนต์ข่าวสารแบบนี้รวดเร็วก่อนใครเด้อ